นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 เชิญฝึกปฏิบัติธรรมตามพระไตรปิฎก ตามสภาวะของอาทิกุศล ความดีอันยิ่งขึ้นไป โดยสภาวะแห่งศีลสมาธิปัญญา ในขณะที่เดินปฏิบัติอยู่เรียกว่าเดินจงกรม น้อมใจไปในศีล เชิญเดินครับ ใจนอบน้อมเหมือนกับว่า เรากำลังเดินอยู่ต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ กิริยาอาการเรียบร้อย เหมือนกับว่า เรากำลังเดินอยู่ต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ นอบน้อมเรียบร้อยและสำรวม แต่ใจไม่เพ่งไปใส่ความหมายว่า กำลังเป็นอย่างนี้กำลังเป็นอย่างนี้ ใจนอบน้อม แต่เมื่อต้องเพ่งย้ำและจำว่า เรานอบน้อมนอบน้อมเป็นอย่างนี้คือนอบน้อมนอบน้อมอยู่ เป็นอย่างนั้นเรียกว่าเป็นความดีแต่ติดในความดี ความดีจะไม่สูงขึ้น แต่ถ้าเดินไปแล้วคิดว่าศรัทธาเป็นอย่างไรนอบน้อมเป็นอย่างไร เราจะหาความรู้สึกนั้นเราจะคิดแล้วหาความรู้สึกนั้น ให้ความรู้สึกนั้นเกิดในใจเรานั้นไม่เรียกปฏิบัติ นั้นเรียกตึกตองค้นหา จะไม่เจอใจจะฟุ้งไป ดังนั้น น้อมใจไปสู่ตัวอย่างว่า แต่ก่อน เราเคยอยู่ใกล้ต่อผู้ที่เราเคารพนับถือ รวมถึงเราเคยเดินอยู่ใกล้บริเวณนั้น เราก็เดินแบบนอบน้อมและเรียบร้อยอย่างนั้น หรือแม้ปัจจุบัน เราไปสถานที่ที่เรามีความเคารพเช่นในโบสถ์เป็นต้น แม้เพียงก้าวเท้าก้าวไปเท่านั้น ใจเราก็นอบน้อม กิริยาอาการเราก็เรียบร้อยทันที ตอนนี้เรากำลังเป็นอย่างนั้นอยู่ นี่คือมีแต่ไม่ย้ำไม่ค้นหา นี่เรียกว่า เป็นการปฏิบัติ นี่เรียกว่าเป็นสภาวะของกุศล แต่ต่างจากแต่ก่อนคือแต่ก่อนพอเข้าไปสู่ที่นั้นใจก็นอบน้อม ทำความเคารพแล้วก็ออกจากที่นั้น ไม่อยู่นาน ปัจจุบันนี้ เป็นกุศลต่อเนื่องกันไป ไม่ขึ้นอยู่กับเวลาและสถานที่ ไม่กำหนดเวลาและสถานที่ เป็นเวลาและสถานที่ที่เราตั้งใจว่าเราจะปฏิบัติ นานเท่านี้ในสถานที่นี้ ตลอดเวลานั้น นี่จึงเรียกว่าอาธิกุศล ในความหมายว่าต่อเนื่องกันไป ไม่ได้วางเกณฑ์ว่าจะจบจะเลิกเมื่อใดเมื่อใด กับอีกอย่างหนึ่งคำว่าอธิกุศลคือเป็นฐานของจิตในขั้นนี้และจิตจะสูงขึ้นได้ กว่าขั้นนี้ นอบน้อมเรียบร้อยและสำรวม สำรวมบ่อยๆคุ้นเคยกับความสำรวมใจไม่ดิ้นรนที่จะอยากรู้อยากเห็นอยากได้ใจไม่อยากรับอารมณ์แปลกๆใหม่ๆ นี่เรียกว่าจิตประณีตกว่าแต่ก่อน จะอยู่ใน ธรรมวินัยนี้ คือองค์แห่งศีลได้ นานพอที่ความสงบจะปรากฏในใจได้ แต่ไม่ใช่ฝึกทำแล้วหวังว่าเมื่อใดจิตจะสงบ ดังนั้นผู้ปฏิบัติ จริงต่อความนอบน้อมจริงต่อความเรียบร้อยจริงต่อความสำรวม ไม่หวังสิ่งอื่นเลย มีความสุข จากความจริงของตน มีความสุขจากความดีที่ฝึกฝน นั่นเรียกว่า ฝึกในศีลดีพอทุกอย่างจะเปลี่ยน คือ ไม่ต้องระวังเหมือนแต่ก่อน ก็รู้สึกว่า จิตผ่องใสสบายใจมีความสุขใจ กายไม่อึดอัดไม่หนักเหมือนแต่ก่อน เบา พอชำนาญกายเบาจิตสงบ มีความสุข ใจไม่เผลอเลอไป ระงับความดิ้นรนแห่งจิตได้ บางครั้งเผลอพอตั้งสติเท่านั้นก็กลับมาสู่ความสงบโดยที่ไม่ต้องเพ่งหา และจะรู้ว่า ถ้าใจเราไม่เผลอเลอไป มายกเรื่องอื่นขึ้นมานึกคิด ความสงบจะยังคงอยู่ นี้ขึ้นอยู่กับเรา ไม่ต้องคาดหวังเลย ไม่ต้องระแวงว่า ความสงบจะสูญหายไปเลย อยู่ที่เราเท่านั้น อยู่ที่ความใส่ใจของเราเท่านั้น อยู่ที่ความเพียรรักษาของเราเท่านั้น สภาวะเกิดจากการฝึก สภาวะยังคงอยู่เกิดจากความเพียรรักษา ขึ้นอยู่กับสภาวะของการปฏิบัติเท่านั้น ไม่ต้องคาดหวังเลย ไม่ต้องหวังเลย ไม่ต้องอยากได้เลย ไม่ต้องยึดไว้เลย ใจสอดคล้องกับความหลุดพ้น สงบแต่ไม่ย้ำ คลายใจ รู้ความสงบด้วยความสงบ จะเปลี่ยนจากความสงบเป็นความนิ่ง จิตตั้งมั่น ด้วยการรู้ที่ถูกต้อง ด้วยการได้เวลา ที่มากพอของการเจริญสติ องค์ประกอบจึงได้แก่ ความเป็นผู้สันโดษอยู่ในเสนาสนะสงัดเจริญสติจะถึงสมาธิ เปลี่ยนจากความสงบเป็นความนิ่งความตั้งมั่นในจิต เจริญสมาธิที่ถูกต้องไม่ย้ำไม่ยึด อยู่กับสมาธิเห็นความผ่องใสความตั้งมั่นแห่งจิต อันเป็นหนึ่ง จะค่อยๆเห็นฉันทราคะคือความผูกความยึดความจำ ความมีเยื่อใยว่า เราได้อย่างนี้ ขอให้จิตเราเป็นอย่างนี้อย่างนี้สืบต่อนั่นคือฉันทราคะต่อสมาธิ ผู้ปฏิบัติที่มีสัมมาทิฏฐิ สอดคล้องกับความหลุดพ้นจะเห็นฉันทราคะในใจของตนที่ผูกสมาธิได้ จะไม่เนิ่นนานอยู่กับสมาธิ เรียกว่ายกจิตจากสมาธิเพื่อไปสู่ปัญญา จากนิ่ง ตั้งมั่นเป็นความว่างเป็นความไม่มีตัวตน เป็นความไม่มีกิเลสเป็นความมั่นอยู่ เรียกว่ามรรคสามัญ แต่จะถือว่าใช่ว่าใช่นั้นยังไม่ได้นี้เป็นแต่ทางคะชั่วคราว เป็นความใช่ของสภาวะ เป็นความเชื่อมั่นของการปฏิบัติ อยู่ในระดับหนึ่งระยะเวลาหนึ่ง แต่อธิกุศลยิ่งกว่านี้ยังมี คือพระธรรมอันยิ่งขึ้นที่ทรงแสดงเป็นแนวทางว่า เธอไม่พึงยึดว่ารูปเป็นตน เวทนาเป็นตนสัญญาเป็นตนสังขารเป็นตนวิญญาณเป็นตน สังขารใดๆจะเที่ยงแท้นั้นไม่มี จะไปสุขนั้นไม่มี จะถือได้ว่าเป็นอัตตะตนของตนนั้นไม่มี ฐานของจิตคือความว่างไม่มีตัวตน สภาวะที่ปรากฏชัดคือความมั่น ไม่หวั่นไหว ความน้อมใจไปคือคลายจิตไม่ผูกต่อสังขาร นี่เรียกว่าวิปัสสนาภูมิแห่งจิต เมื่อใดเข้าใจคำว่าชำแรกความเกิดดับ คล้ายๆกับรู้สึกว่า ไม่ต้องแปลคำนี้เลยเรารู้ว่าคำนี้คืออะไร เป็นวิปัสสนาญาณ ได้ชื่อว่า ผู้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน เมื่อใดเข้าใจคำนี้ว่า ชำแรกกิเลส รู้จักคำว่าวิเวกสงัดวิราคะไม่ติดนิโรธะมีแต่ความดับ ปฏินิสักคะมีแต่การสลัดการคลายการออกเท่านั้น เรียกว่า เจริญวิปัสสนาแก่กล้า เมื่อใด สอดคล้องกับพระพุทธที่ว่า วางเท้าลงยังไม่ทันยกเท้าขึ้น ก็บรรลุธรรม ได้ดวงตาเห็นธรรม นั่นคือ รู้จักการเดินจงกรม บรรลุธรรมจากการเดินจงกรม ก่อนหน้าเหล่านี้มาทั้งหมดเรียกว่าฝึกเดินจงกรม จะคิดจะยึดจะย้ำว่าเรารู้แล้วเข้าใจ นั้นไม่ได้ ถึงโลกุตระจึงจะเรียกว่ารู้จึงจะเรียกว่าติดตัว โดยคุณสภาวะคือแม้ตายลงภพชาติหน้าสืบต่อไปแม้ไม่เจอศาสดา ไม่ได้ฟังคำสอน ก็จะเจริญวิปัสสนาด้วยตนเองได้ ให้ถึงโลกุตระยิ่งขึ้นไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ
อาจาริยคุณัง อะหังวันทามิ ข้าพเจ้ากราบวันทาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณโดยความเคารพ